EP นี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การใช้แอป Trading View กัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จำเป็นต่อการเทรด เพราะว่าการที่เราจะวิเคราะห์กราฟว่ากราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ Trading View ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวม Product ต่างๆ นานาในเรื่องของการเทรด ไม่ว่าจะเป็นคริปโต Forex หุ้นไทยทั้งหมดอยู่ในแอปนี้ทั้งหมด อะไรที่เป็นกราฟเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในแอปนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องมือมากมายในการใช้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์กราฟได้ค่อนข้างดี ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใช้ Trading View เต็มๆเลย เพื่อจะทำให้เราเนี่ยชำนาญและเป็นโปรในการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพต้องใช้ Trading View เป็นนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ คือการปรับกราฟอันดับแรกการปรับกราฟก่อน ปรับกราฟเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะปรับมาที่กราฟแบบนี้นะ เปิด Time frame สมมุติ Time frame H1 แล้วกันนี่คือ Time frame H1 เราก็จะเห็นกราฟแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนใครอยากตั้งสีนะฮะ ใครอยากตั้งสีอะไรก็คลิกขวาที่หน้าจอ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าคืออันข้างล่างนี้นะครับกดตั้งค่าลองดู ใครอยากเปลี่ยนสี body ก็คือสีของตัวเนื้อเทียนนะครับ เช่น สีเขียวเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้ไหมส่วนใหญ่เนี่ยไม่ฟ้าก็เขียวนะครับสมมติเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้สีเขียวเหมือนเดิมก็เป็นสีเขียวเหมือนเดิมไปก่อนนะ ส่วนเส้นขอบก็คือเส้นขอบดูนะ เส้นขอบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ ส่วนใหญ่เขาก็จะค่า default ก็คือค่าที่เขาตั้งมา ไส้เทียนอยากให้เป็นสีอะไร สีขาวได้ไหมนี่อย่างนี้ครับ ถ้าอยากดูไส้ชัดๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นสีขาวแบบนี้เดี๋ยวตั้งให้มันเป็น default ไว้ก่อนนะครับ ก็คือค่าปกติของมัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตั้งแค่นี้นะ ก็คือไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามอย่างนี้ ยกเว้นคนที่ต้องการลายน้ำลายน้ำกดคำว่าผ้าใบตรงนี้ แล้วก็มาติ๊กคำว่าลายน้ำเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเป็นคู่ XAU USD H1 ก็คือทองคำกับดอลลาร์ มันก็จะได้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันลายตาครับเราออกก็ได้นะ อันนี้คือปรับแต่งได้หมดเลยโอเคอ่ะนี่คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือไม่มีอะไรมากครับ การกราฟก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นสีเขียวแดงได้ปกติไม่มีปัญหา ทีนี้อันต่อมานะครับก็คือการดู time frame เนี่ย time frame มีผลมากๆนะครับในการเทรด เช่น time frame เนี่ยที่เราเรียนกันไปการอ่านแท่งเทียน ก็คือแท่งเทียน 1 แท่งจบที่ H1 ก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเอง ทีนี้เราสามารถเลื่อนมาที่ฝั่งซ้ายนี้ได้ H1 เนี่ยครับ มันก็จะมีตั้งแต่ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที 15 นาที 30 นาที 45 นาที 1 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง 12 เดือน นะก็คือ1ปีนะครับ คือแท่งหนึ่งนะใช้เวลา1ปีเอาลองกดดูซิได้ไหมเนี่ย คุณก็จะเห็นว่า เป็นปีเนี่ยก็จะเห็นว่าปีนี้ตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ยขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยปี 2023 เนี่ยนะครับ2024 เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราย่อลงไปจากนั้นดีดขึ้นมาเราก็จะอ่านแท่งปีได้ว่า ปีที่แล้วทองคำขึ้นหรือลงดูจากอันนี้ได้เลยแปลว่าทุกท่านก็ แค่ดู time frame เป็นเนี่ยก็รู้เลยว่า ปีที่แล้วเป็นยังไงปี 2024 นะครับทองตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเนี่ยขึ้นมาจาก ราคาเปิดตอนวันที่1มกรานะครับก็คือราคา 2,060 ขึ้นมาถึงเดือนธันวาวันที่31เนี่ย คือ 2617 ขึ้นมาประมาณ 60,000 จุดครับทุกคนโอ้โหของจริง แล้วปี 2023 ล่ะก็ขึ้นเหมือนกันนะครับจาก 1828 ขึ้นมา 2054 เห็นไหมครับ ขึ้นมากี่จุด ก็น่าจะ 40,000 จุดอยู่นะเนี่ย โอ้โห20,000 ประมาณ 20,000 จุดโดยประมาณเพราะอันนี้ 60,000 อันนี้ก็ 20,000 ทีนี้แล้วเดือนก่อนนะปีก่อนนะครับปี 2022 เนี่ยกราฟ sideway ครับเป็นรูปแบบ doji ฮะ ขึ้นและลงเท่ากันครับมาปิดที่ตรงกลาง แปลว่ากลางๆตลาด sideway เห็นไหมครับแต่ละปีวิ่งไม่เหมือนกันเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ปี 2024 วิ่งแบบเต็มแท่งเลยปี 2023 วิ่งได้ประมาณนี้ ปี 2022 ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่ตรงกลางก่อนหน้านี้เป็นแบบลงปี 2021 เนี่ยลง ปี 2020 ขึ้น ประมาณน่าจะ 40,000 จุดครับตรงนี้ขึ้น คล้ายๆกันเห็นไหมครับปึ๊กปึ๊กปึ๊ก นี่คือแต่ทองคำแต่ละปีก็จะเห็นภาพนี้เห็นไหมครับแปลว่าทองเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ 2,000 โอ้ตั้งแต่นู่นเลยอ่ะ โอ้ไล่มาไล่มา ทองก็เพิ่งจะขึ้นมาตอนปี 1973 แล้วพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆย่อปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา โอ้โหชันมากนะครับ ดูแล้วเนี่ยทองมีโอกาสไปต่อไหมแบบนี้น่าจะมีโอกาสไปต่ออีกไกลเลยนะเพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นที่ใหญ่และรุนแรงมากอันนี้คือกรณีที่เราดู Time frame นะครับดู Time frame ปีนะฮะคือ12เดือน ทีนี้เราลองย่อยลงมานะครับใน Time frame 1เดือนบ้าง1เดือนดูครับ1เดือน 1เดือนก็จะเห็นแต่ละเดือน วิ่งอย่างนี้ มันก็จะย่อส่วนก็คือพูดง่ายๆซูมเข้าไปจากปีก็เป็นเดือนก็จะเห็นการวิ่งของมันที่ละเอียดมากขึ้น แล้วมันขึ้นมาประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าแต่ละเดือนเนี่ย1แท่งเท่ากับ1เดือน แล้วก็ไปดูครับ1แท่งเท่ากับ1เดือน เดือนนี้เป็นไงทองคำพุ่งเลย เดือนธันวาทองคำลง เดือนพฤศจิกาทองลง เดือน ตุลาทองคำขึ้น new high ครับตุลาเนี่ย new high เราก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรมว่า ทุกๆปีเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นทุกๆปี เดือนมกราดูนะครับธันวา พฤศจิกา นี่แต่มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้อยู่นะครับนี่ มันจะมีบอกว่าเดือนไหนพฤศจิกา 2023 ทองขึ้น ธันวาก็ทองขึ้นแต่มกราทองย่อลงแปลว่าแต่ละปีเนี่ยวิ่งคล้ายๆแต่ไม่เหมือน นะครับเราก็สามารถดู yearly behavior ก็คือพฤติกรรมรายปีได้ ว่า12แท่งย้อนหลังเป็นอย่างไร คือมกราเดือนเดียวกันนะวิ่งไม่เหมือนกัน ก็ศึกษาเป็นรายปีครับแบบนี้ ก็จะเห็นว่าในแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นเนาะทีนี้เราก็จะเห็น ว่าเดือนเดือนนี้มีโอกาสทองอาจจะพุ่งขึ้นเลยมกราเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อได้อีก ด้วยเทรนที่มันรุนแรงนะครับไปดูต่อใน Time frame 1 สัปดาห์ล่ะ นะ4แท่งเท่ากับ1เดือน1สัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็มีผล กำลังโค้งขึ้นกำลังโค้งขึ้นนะ ก็เราก็จะเห็น วิธีการดูจาก Time frame ใหญ่ย่อยลงมา Time frame เล็กเรียกว่า Multi Time frame ดูใน H4 ครับทีนี้ ดูใน H4 ก็จะเห็น สวิงที่มันมากขึ้นไปอีก ที่มันละเอียดขึ้นนะครับ นี่ ซึ่งส่วนใหญ่เราเอาไว้ดูประกอบนะครับแต่เทรดจริงๆเนี่ยถ้าเป็น Day Trade Scalping เนี่ยเขาจะไม่ดูใหญ่ขนาดนี้เพราะมันทำให้ bias ได้ง่ายเพราะว่าการวิ่งแค่นี้มันเป็นแบบเป็นหมื่นจุดเลยนะครับเนี่ย ไปดู Time Frame ต่อมาครับก็คือจาก H4 เป็น H1 H1 ก็จะเห็นว่า ในวันศุกร์ที่ผ่านมา อันนี้ประมาณ วันศุกร์นะครับอันนี้ วันศุกร์ที่17ปิดอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือ H1 แล้วก็เขาจะดูต่อที่ M30 มันก็จะละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยเห็นสวิงมากขึ้น ไปต่อที่ M15 ครับ หารครึ่งไปเรื่อยๆM15 ก็จะเห็นละเอียดมากขึ้นอีกต่อไปครับ M5 M5 ก็จะละเอียดขึ้นไปอีกต่อไปครับ M1 ก็คือ1นาที เนี่ยเปิดให้ดูทุก time frame เรียบร้อยแล้วว่าอ๋อมันก็แค่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นในหนึ่งแท่งเนี่ยก็จะมี time frame ย่อย ใน1นาทีนี้ก็จะย่อยไปวินาทีอีก1วินาที1นาทีเท่ากับ60วินาทีก็อีก60แท่งแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ดูกันขนาดนั้นหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ยกเว้นสาย scalping จริงๆเขาถึงจะเข้าไปเทรดแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเป็น day trade day trade กับ scalping ส่วนใหญ่ดูต่ำสุดก็ M1 นะครับเพราะฉะนั้น M1 ถือว่า วิ่งเร็วแล้วก็ละเอียดที่สุดแล้วเท่าที่สไตล์นี้เขาเทรดกัน นี่คือ time frame นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดู time frame ก็มีความสำคัญว่า time frame ใหญ่คุม time frame เล็ก ถ้าเป็น สไตล์เนาะสไตล์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี EP พูดถึงสไตล์การเทรดอยู่นะครับว่าเช่น scalping เนี่ยเขาดู M1 M5 ถ้าเป็น day trade นะครับจบภายในวันส่วนใหญ่ก็จะ M15 M30 ถ้าเป็น swing trade ก็คือถือข้ามวันข้ามสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ time frame H1 อ่ะ H1 H4 เป็นต้นไป ส่วน position trading พวก hedge fund เขาเทรดกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถือข้ามเดือนเลยนะ ข้ามเดือนข้ามปีเนี่ย กลุ่มนั้นก็จะใช้ time frame day ขึ้นไป โอ้โห ก็ถือว่าคนละแบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย time frame ก็ไม่ใช่ เราอยากเทรด time frame ไหนก็ได้นะ ต้องเลือกสไตล์ก่อนว่าเราเป็นสายไหน scalping day trade swing trade หรือว่า position trading เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยไปเลือกกันอีกทีเนาะแต่อยากให้รู้ว่าตอนนี้การเปลี่ยน time frame ใน Trading View ก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับ ทีนี้อันต่อมาเนี่ยก็คือการเลือกคู่เงินหรือสินทรัพย์ การเลือกคู่เงินหรือสินทรัพย์เนี่ยมีอยู่ 2 วิธีในการเลือกนะครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้ตรงนี้ ฝั่งขวาก็คือมุมนี้นะครับ เป็นขีดๆอย่างเงี้ย ใครไม่เห็นก็มากดตรงนี้ขีดขีดสี่เหลี่ยม นี่ก็จะเห็น วิธีการเพิ่มคืออะไร ก็คือมาที่ตัวบวกตรงนี้ครับ กดบวก แล้วก็พิมพ์หาเลยอยากได้อะไร XAU XAU USD นี่ครับ ก็จะมีให้เลือกแต่ละโบรกเกอร์เลย ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของ คนที่อยู่ในกลุ่มเราส่วนใหญ่ก็จะเลือกของ Oanda นะครับ เพราะ Oanda เนี่ยเราจะเชื่อมกับเครื่องมือ GSS เป็นหลัก Oanda อันนี้คืออันแรกนะครับอัน Oanda นี่ก็จะมีชื่อโบรกตรงนี้ Oanda อ่ะกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาแล้ว มาอันOanda ปุ๊บนี่ครับ มาแล้ว ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้ เราก็สามารถเลื่อนมาได้นะฮะ เลื่อน เลื่อน เลื่อนขึ้นมาข้างบน อันนี้คือคู่ แล้วก็เราสามารถติ๊กได้ว่าให้เป็นสีอะไรไว้สีแดง ให้เป็น คู่ที่เราเทรดบ่อยๆ EU เนี่ย ถ้ามันมีอยู่แล้วก็กดค้างครับ เลื่อนมันขึ้นมา นี่ EU ใส่ไว้เป็นสี เหลืองที่เราชอบเทรด GU เลื่อนขึ้นมา นี่ครับ มันก็จะเห็น เพราะนั้นเวลาเราเลือกคู่พวกนี้มันก็จะง่ายใส่ mark ให้มันด้วยก็จะดี EU ก็จะเห็นกราฟ EU GU UJ ใส่แท็กสีให้มันเพื่อให้เราจำได้ง่ายนะครับ อันนี้ นี่ ยูฟรังใครชอบเทรดอะไรก็ติ๊กไว้เลือกไว้ กดบวกตรงนี้ครับ ถ้าใครหาไม่เจอ มันจะมีเยอะอยู่นะครับ ใครอยากเทรดหุ้นก็ไปกดที่หุ้น หุ้นเทสลาหุ้นอะไรกองทุนก็มีนะครับ future forex ก็เป็นพวกคู่เงินต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลย เงินบาทตอนนี้อยากรู้ว่าเงินบาทราคาเท่าไหร่ก็ไปดู เงินบาทเท่ากับ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 34.52 บาทครับตอนนี้ นี่ อันนี้เงินบาท เงินบาทก็จะเห็นว่าตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเงินบาทเริ่มอ่อนค่านะ เพราะว่าดูจาก อันนี้ มัน ขึ้นมาจาก 33 บาท ตอนนี้มาที่ 34 แล้ว ก็น่าจะอ่อนค่าต่อไป นะครับ ดูจากทรงกราฟแล้วเพราะทำ high เรื่อยๆ ยก low ยก high แบบนี้ก็น่า จะขึ้นต่อนะครับ อันนี้ นี่คือการเลือกวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็มาเลือกผ่านฝั่งมุมซ้ายบนนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถกดได้เหมือนกัน มันก็จะ add เข้ามาที่ตรงนี้เหมือนกันเนาะ คริปโตล่ะ พวกนี้ ได้หมดเลยนะครับคริปโต Ethereum Ethereum add เข้ามาก็จะอยู่ข้างล่าง จริงๆมีแล้วนะครับ Ethereum ตรงนี้ นี่ อันนี้คือคริปโต โอ้คริปโตกำลังย่อเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังย่อลง Bitcoin BTC ก็เลือก product ที่นี่นะครับ โอ้ Bitcoin ขึ้นนะฮะตอนนี้ กลับมาที่ราคาแสนโอ้โห ตอนนี้นะเวลาที่กำลังอัด คลิปสอนอยู่ตอนนี้นะครับกำลังจะทำ all time high แล้วอีกนิดเดียว มันเคยไป high สุดที่ Bitcoin ละ 108,000 เหรียญนะ ปัจจุบันอยู่ที่ 105,000 เหรียญถือว่า โอ้โห ดีดขึ้นมาไกลมากนะ จากตรงนี้ใช้เวลาแค่ วันที่ 14 มกรา ราคาย่อลงไปต่ำสุดที่ 88,000 เหรียญ ใช้เวลามาเพียงไม่ถึงสัปดาห์นะฮะ ขึ้นมาจะ โอ้โห ทะลุแสนแล้วอะ ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากนะ อันนี้ ของจริงนะครับ อันนี้คือ BTC ก็คือบรรดากราฟและ product ทั้งหลายก็มาเลือกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ จบไปเรียบร้อยสำหรับการ ดูกราฟนะครับ ดูกราฟ ดู Time frame แล้วก็เลือกสินทรัพย์นะ